ระหว่างทำบุญอาหารอย่างดี สั่งจากโรงแรมห้าดาว กับผม นั่งสวดมนต์นะครับกับดิฉันนะครับโทษทีนะครับหลวงตานั่งสวดมนต์อยู่ในห้องพระ ไม่ทราบว่า ญาตินะครับหรือครอบครัวที่เสียไป สมาชิก อยากได้แบบไหนมากกว่ากัน
สวดมนต์ฮะ อยากได้สวดมนต์มากกว่าเพราะมันยาว เวลาเราสวดเนี่ยเขาก็สวดพร้อมกับเรานะฮะ เพราะเขาไม่มี ไม่มีธาตุ เขาไม่มีรูปเขามีแต่นาม เพราะนั้นอาศัยรูปนามจากเรา เวลาเราสวดปั๊บเขาสวดตามเลยฮะ ช่วงเวลาเราสวดเนี่ยพลังงานมาที่เรานะฮะเราเป็นตัวตัวดึงมา พร้อมกับเขานะฮะ พอเราหยุดสวดปั๊บ เขาก็ได้เราก็ได้ แต่ถ้าเราไปถวายสังฆทานหรือใส่บาตรเนี่ย แล้วอุทิศก็คือจบตรงนั้น มันมันสั้นมันยาว อาจจะเข้าใจยากนะ ถ้าสวดบ่อยๆเนี่ยจะเข้าใจฮะ สวดมนต์บ่อยๆอ่ะจะเข้าใจเรื่องพวกนี้ เวลาเราสวด เรานึกถึงพระนะฮะ นึกถึงพระ นึกถึงพุทธรูปนึกถึงพระสงฆ์ องค์ใดองค์หนึ่งที่เรา นับถือนั่นนะ พอเรานึกเราสวดพลังงานมาที่เรานะฮะ มาที่นามเข้าหารูปนะฮะ เราจะมีความรู้สึก นั่นก็มา เวลาเราสวดไปเรื่อยๆพลังงานมันมา โลกของโอปริกะแถวนั้นที่เราอนุญาตนะเขาจะมาสวดกับเรานะ มันพิสูจน์ได้ กลับไปบ้านเนี่ย ทุกครั้งที่สวดมนต์นะ ให้นึกถึงญาติ โลกวิญญาณแถวนั้นอ่ะ มาสวดมนต์กับเราตลอดชีวิตคือมารับบุญกับเราตลอดชีวิต โดยไม่ต้องบอก หรือว่าอธิษฐานไปไหนก็ช่างฮะ ถ้าทำบุญอะไรก็ช่าง ให้เขามารับบุญกับเรา ตลอดชีวิตเรานะ เราไปไหนเรากราบพระที่ไหน เราจะมีความรู้สึกว่า เรามีเพื่อนนะ อยู่คนเดียวในห้องเนี่ยเราก็มีเพื่อนนะ เวลาเราสวดเราจะมีเพื่อน เราจะมีความรู้สึกนะฮะ เข้ามาสวดกับเรา อย่าไปกลัวนะฮะ โลกวิญญาณอย่ากลัว ถ้ากลัวก็กลัวคนนะฮะ อย่าไปกลัววิญญาณกลัวคน นั่นนะ เขาจะดูแลรักษาเราอย่างดีเลย
สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง ถ้าหากญาติธรรมเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์นะครับ